ครับ สวัสดีครับชาวโลก สวัสดีเช้าวันที่เจ็ด นะครับ วันอาทิตย์นะครับวันนี้ วันที่เจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เวลา นะครับตีห้าครึ่ง ครับ วันนี้ก็ตื่นตีสี่นะครับวันนี้ตื่นตีสี่แล้วก็ เตรียมตัวที่จะ ไปปั่นจักรยานนะครับ ออกกำลังกายครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด นะหลังจาก นะทำภารกิจนะในเรื่องของการทำงานนี้ ปกติห้าวัน เมื่อวานก็ ต้องเข้าไปทำงานนะครับวันเสาร์ เนื่องจากมีภารกิจเร่งด่วนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ งานมีปัญหานั่นแหละ <laughs> นะครับ <coughs> ก็ต้องเข้าไปแก้ นะ ก็ เป็นประจำนะครับ เพราะว่าทำงานมันก็ต้องมีปัญหา นะเมื่อมีปัญหา นะเมื่อ คือถ้าไม่มีคนที่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะเราก็ต้อง เข้าไปช่วยนะครับ ไปช่วย ก็ถือว่า ช่วยๆกันนะครับ ก็คือช่วยในส่วนของ บริษัทนะ แล้วก็ ช่วย น้องๆ ก็เหมือนกับช่วยตัวเองนะครับ เราก็ช่วยตัวเองได้ องค์กรอยู่ได้ เราก็อยู่ได้ นะ ทุกอย่างนะ ทำธุรกิจมันก็ต้องมี ผลกำไรนะครับ มีผลกำไร นะพนักงานก็จะอยู่ได้ นะตัวเราก็อยู่ได้ ทุกคนก็อยู่ได้ สังคมก็จะอยู่ได้ ประเทศชาติก็ เจริญ รุ่งเรืองนะครับ รุ่งเรือง ก็ ทำงานหกวันก็รู้สึก นะเมื่อยล้านะครับ เมื่อวานนี้ก็นอนไวนิดหนึ่งนะ ล้มตัวลงนอนก็ หลับนะครับ หลับสบายนะครับ ไม่ฝันเลย <laughs> เพราะว่า เพลียมากนะหกวันเต็มๆนะครับ ก็ ผ่านไปด้วยดีนะครับผ่านไปด้วยดี ก็สำหรับหลายๆคนนะครับถ้าเกิด ทำงานมีปัญหาเราก็ อย่างหนึ่งก็คือเราต้องมีสตินะครับมีสติ นะอย่าไปลุกลี้ลุกลน นะเพราะว่าช่วงที่งานมีปัญหางาน เราอาจจะเครียดอาจจะเครียดในเรื่องของ ด้วยเวลาที่มัน ถูกบีบ นะด้วยคนที่ต้องมานั่งรอ อ่า ด้วย pressure ที่เข้ามากดดันนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือการมีสตินะ เพราะถ้าเรามีสติ นะเราไม่เครียดนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความคิดนะเราก็จะมีความคิดมีสติปัญญาที่จะแก้ปัญหานะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไป นะ เครียดนะเกี่ยวกับเรื่องของเวลาที่ให้เรามาก็คือในเรื่องของเวลาที่น้อยนิด ด้วยเรื่องของแรงกดดัน นะ ด้วยเรื่องของ นะ มีผู้ที่นั่งเฝ้ารอนะเพราะว่าในสายงานการผลิตของผมจะเป็นลักษณะเป็น automation นะครับถ้าเกิดว่างานมีปัญหาปั๊บเนี่ยก็จะมีคน นะ แม่นางทั้งหลายก็จะนั่งทำตาปริบๆนะคือนั่งรองานนั่นแหละ ก็เลยทำให้ อาจจะมีความเครียดนะแต่ถ้าเรา นะเป็นคนที่ นะมีสมาธิมีสติก็จะนะในการแก้ปัญหามันก็จะเร็วนะแล้วแม่นยำนะเพราะฉะนั้นก็ หลายคนที่ทำงานนะก็ฝากก็ มันมาใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็คือ ปัญหาเราอาจจะเกิด นะแต่ถ้าเรามัวจะไปหมกมุ่นไปเครียดก็จะทำให้เรา นะ หาวิธีคิดหาวิธีแก้ปัญหา มันคล้ายๆก็คือแก้ไม่ตกนั่นแหละ ก็จะทำให้เครียดไปใหญ่นะก็ทำให้แก่ขึ้นไปอีกหนึ่งปี นะแทนที่จะแก่เป็นปีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งปี เพราะฉะนั้น ก็ให้ทุกคน นะ มีสตินะแล้วเราก็จะมีสตางค์ <laughs> อ่ะตอนนี้แมวก็ร้องนะเงียวเงาเงียวเงาครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ เป็นฤดูของการ เหงา กัดกันซะแล้ว ก็เป็นงี้แหละครับ นะ ก็ สัตว์ทุก ตัวที่เคยบอกนะครับก็จะมีการ อ่า เขาเรียกว่าฤดูผสมพันธุ์เนาะ อ้าว โอ้ไปนู่นแล้ว นะ ก็ ช่วงนี้ก็ทั้งคืนนะครับ นะ ทะเลาะกันแมวทะเลาะกันนะครับ อ่าก็เพลินดีนะครับไม่รู้คุยกันอะไรกันนะไม่ถูกตอบ อาจจะเป็นตัวเมียกับตัวเมียหรือตัวผู้กับตัวเมีย หรือตัวผู้กับตัวผู้เป็นธรรมดานะครับก็ การ มีความรักนะครับการมีความรักก็เลยทำให้ มีการที่ไม่ ลงรอยกันนะครับ หึงกูหึงมึง เช้านี้ก็จะนะจะเริ่มให้ฟ้าสางนะครับเพื่อจะปั่นจักรยานนะเพื่อจะ ออกกำลังกายนะครับเพื่อ ให้สุขภาพ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับสมบูรณ์แข็งแรงเพื่อต่อสู้กับ นะ งานนะครับ ถ้าเรามีแรงมีกำลังปั๊บเราก็จะมี สติปัญญาที่จะ แก้ปัญหานะครับ ก็เช้านี้จะไม่เปิดเพลงนะครับเพราะว่ายังเช้าอยู่ เดี๋ยวชาวบ้านจะเดือดร้อน นะนกหนู นอนอยู่เดี๋ยวจะตกใจตื่นนะครับ มาเปิดแต่เช้าเชียว วันอาทิตย์ใครจะไปไหนครับไปเที่ยวมีใครมีแผนที่จะไปเที่ยว นะครับไปเที่ยว นะก็หลายที่ก็เริ่มเปิดแล้วนะว่าก็มีเห็นดูแล้วหลายๆคนก็เริ่ม มีความสุขนะครับที่ได้ไปพักผ่อนในวันหยุดกับครอบครัวกับเพื่อนฝูง เพื่อนหน้านะแต่ว่าก็ เน้นย้ำระวังนะครับในเรื่องของโควิด ก็ยังมีอยู่นะก็ยังมี ยังไม่หมด ยังไม่หมด กาดอย่าตกนะครับเพราะว่า เรา บอบช้ำกันมาพอสมควรแล้วหลายๆคนก็ ถึงขั้นก็หมดเนื้อหมดตัวก็มีนะ อ่ะ เพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งก็คือ การระวังตัวนะครับระวังตัวด้วย ดูแลตัวเองนะครับการดูแลตัวเองก็คือล้างไม้ล้างมือแหละหลายๆอย่างนะ สิ่งไหนที่มัน เป็นของสาธารณะนะครับ ก็พยายามอย่าไปสัมผัสนะอย่าไปโดน นะ นะไม่ว่าจะเป็นลูกบิดนะ เป็นราวบันไดที่เป็นสาธารณะที่อยู่กับในส่วนของสาธารณะพยายามหาอะไรปกป้องนะมีถุงมงถุงมืออะไรก็ นะพยายามใช้ นะ ของสาธารณะให้น้อยที่สุดนะหรือไม่จำเป็นก็ไม่ใช้นะครับก็แต่ดีก็อยู่บ้านนะครับไม่ต้องออก นะหรือไปในส่วนที่ สถานที่ที่คนน้อย นะไม่ชุมชนนะครับ จนกว่าจะดีขึ้นนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นะตอนนี้ก็ มองดูเหมือนจะดีนะครับแต่ว่าก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นก็เลย ยังไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะว่า ถ้าโดนกับตัวเองปั๊บเนี่ย มันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยาว นะ ก็ขอให้มีความสุขครับสำหรับวันอาทิตย์ นะ Holiday Happy Holiday นะครับ Happy Holiday นะ สำหรับใครที่จะไปจับจ่ายนะครับไปตลาดนะเพื่อไปหาของมามาอะไรมาแล้ว ก็ ซื้อเผื่อด้วยนะครับเพราะว่า เราก็คงจะ ไม่แน่อาจจะไปวันนี้อาจจะให้ นะผบ.ทบ.นะครับ ทำ กับข้าวนะอาจจะเป็นต้มจับฉ่ายนะมันจะจะซื้อกระดูกหมูมา เดี๋ยวปั่นจักรยานไปแล้วก็ไปซื้อกระดูกหมูด้วยเพราะเราก็จะไปตลาดนะ ซื้อกระดูกหมูมาแล้วก็ซื้อผักนะในส่วนที่จะใช้สำหรับ ต้มจับฉ่ายนะครับก็คือเป็นพวกกุยช่าย นะใบกุยช่าย นะหัว ที่เป็นส่วนประกอบนะครับหัวไชเท้าหัวอะไรพวกเนี้ย นะไปสำหรับทำ ต้มจับฉ่ายเพราะเขาต้มอร่อย ต้มที่จริงหม้อขนาดเนี้ยกินบางทีสองวัน หน้าเป็นผัก <laughs> แต่ดีนะครับกินผักกินปลาเนี่ย นะทำให้ร่างกาย ระบบขับถ่าย ดีนะครับระบบขับถ่ายนี่ตอนนี้ก็คือเป็นคนท้องไม่ผูกนะครับท้องไม่ผูก นะ ก็ถ่ายคล่องนะครับถ่ายคล่องแล้วก็ การที่มีสุขภาพดีก็ดูอย่างหนึ่งนะการ การขับถ่ายนะครับเป็นสิ่งที่ จะฟ้องว่าเรามีสุขภาพดีไม่ดีระบบขับถ่าย นะถ้าใครเคยดูหนังจีนนะก็จะมี หมอหลวงนะครับหมอหลวงที่เคยดูหนังจีนเรื่องนั่นจะเป็นจินซีหรือเป็นอะไรนี่แหละนะที่ ยอมที่จะเป็นหมอนะเพื่อจะไปให้ทาง จักรพรรดิมั่นใจนะไว้ใจ นะก็คือเข้ามาเป็นหมอหลวงแล้วก็ คือการไปชิมนะอุจจาระนะของจักรพรรดินะครับ เพื่อ ดูว่า จักรพรรดิมีสุขภาพดีไม่ดีนะก็ดูด้วยระบบของการการถ่าย นะแต่ท่านหมอหลวงที่มาก็คือถ้าใครจำได้นะก็จะจะมีว่าไปชิมอุจจาระมีการขับถ่ายการย่อยที่ดีอะไรเนี่ย เออจักรเดียม <laughs> ก็นี่เป็นเป็นในส่วนของหนังนะครับก็คือเพื่อให้ความ ให้จักรพรรดิมีความไว้วางใจในตัวเขาเพื่อจะมา เป็นหมอหลวงเพื่อมาเข้ามาใน ฝ่ายใน ก็ยอมที่จะชิมอุจจาระเพื่อ ตรวจสอบสุขภาพของ จักรพรรดินะครับก็เลย ลงทุนนะครับลงทุน <laughs> อ่าคนเราก็ทำไปได้นะครับทำไปได้นะเพื่อ หลายๆอย่างนะเพื่อเป้าหมาย หลายคนก็ยอมที่จะ เสียเกรดยอมที่จะเสียหน้ายอมที่จะนะลดทิฐินะเพื่อจะให้จุดมุ่งหมายที่มันประสบความสำเร็จ แต่ก็อย่าไปเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่า วิธีการที่ทำให้ คนมาแล้วเจ้าแมวเหมียวตื่นแล้วครับ อันนี้ก็นอนด้วยกันทั้งคืน นะแมวตัวผู้พันธุ์อะไรไม่รู้นะครับที่จากราชบุรีผมลืมชื่อลืมพันธุ์นะครับ เป็นแมวที่ คล้ายๆแมวโคราชนะ หูเขาจะสีเข้มตัวเขาจะสีจางแต่ตัวนี้สายพันธุ์นี้เขาจะแปลกๆอย่างหนึ่งคือหน้าเขาจะเป็นจะมีสีขาวตรงจมูกขึ้นมาจนถึงดั้ง นะหน่อยๆมองดูแล้วเหมือนหนู เจ้าเจอรี่ แต่ก็ชื่อเพชรนะครับ ก็ยังเป็นตัวผู้ที่ อายุยังน้อยอยู่นะ ไม่ถึงขวบ เพราะฉะนั้นเขาก็ยังไม่มี อารมณ์ทางเพศนะครับ <laughs> เขาก็เลยไม่ได้ทะเลาะกับใคร นะพอเห็นเขาทะเลาะกันเขาก็นั่งดูมองเป็นอะไรกันวะ เขาก็มองคิดว่าเอ๊ะเป็นทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่จริงๆเดี๋ยวเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เมื่อเขามีอารมณ์ทางเพศปั๊บเขาก็จะมีอารมณ์ที่หงุดหงิด หวงตัวเมียหวงถิ่น หวง ตอนนี้เขาก็ยัง ไม่สนใจอะไรไม่สนใจโลกนะครับเล่นไปวันๆกินไปวันๆหิวก็มาขอ นะ อยากจะอ้อนก็มาอ้อน จะป่วนได้ทุกเวลานะครับ เนี่ยจะ ถ้านั่งปั๊บเนี่ยจะขึ้นตักลักษณะแมวจะเป็นเงี้ยแมวที่จะเป็น สัตว์ที่ถ้าเขาบอกนะเขาบอกว่าแมวนี่ นะเขาไม่คิดว่าเขาเป็น สัตว์เลี้ยงเรานะ เขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าของเรา นะถ้าแมวที่รักเราเนี่ยเขาจะเป็นเขาแสดงอาการคือ การเป็นเจ้าของเรา นะหลายคนก็ จะพูดก็คือในเรื่องของทาสแมวนะเขาบอก ไม่รู้เราเป็นทาสหรือเปล่าเนี่ย แต่ยังว่าสัตว์เอามาเลี้ยงก็ต้องดูแลนะครับดูแล ก็จะนั่งอย่างเงี้ยต้อง ขี้เหงานะครับเป็นคนเป็นแมวขี้เหงา เพราะว่ามีตัวผู้เป็นตัวผู้ตัวเดียว ตัวเดียว นะส่วนที่แล้วก็ ผมก็แปลกนะครับการเลี้ยงแมว ที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยถ้าตัวผู้ปั๊บเนี่ย พอถึงเวลาโตเต็มวัย นะจนถึงวัยหนุ่มฉกรรจ์ปั๊บเนี่ย เขาก็จะต้องห่างหายไปจากบ้าน นะช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นวัน สองวันสามวัน อาทิตย์เดือน ปัจจุบันนี้ก็หายจ้อยเลยนะครับไม่มาเห็นหน้าเลยเจ้าเสือผม นะ เป็นแมวที่เงียบๆขรึมๆนะครับไม่ไม่ไม่ขี้เล่น นะเวลาไปหายไปเลยนะหลายตัวแล้วที่เลี้ยงมา ตัวนี้ก็คงจะต้องไป นะด้วยสัญชาตญาณของมันก็คือถ้าโตเต็มวัยปั๊บเขาก็จะเป็นนักล่า นะ นักล่าพรหมจรรย์ <laughs> เอ้เราก็เคยเป็นนะนักล่าพรหมจรรย์นะ เดี๋ยวนี้ก็ วางมือแล้วครับ กลายเป็นแมวเชื่องแล้ว ก็ไม่ปวดหัวนะครับสบายใจดี โอเค มาคุยเรื่องแมวดูหน้าหรือหน้าหนู นะแล้วแมวแล้วหนูมันจะกลัวไหมเนี่ยหน้ามันเหมือนหนู เออสงสัยจะเป็นเทคติกนะครับเป็นรุ่นสายพันธุ์นะหนูอาจจะเป็นอ่ามองเห็นแล้วเป็นหน้าเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่อาจจะตัวใหญ่ไงอุ้ยทำไมหนูตัวใหญ่จังมันก็เลยสงสัยก็เลยรุ่น แมวรับประทาน อ่านี่ก็อาจจะเป็นเป็นเทคนิคการพรางตัวนะครับ ทำให้หนูไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ นี่ ชอบกินจิ้งจก นั่งมองยังคอเคล็ดเลย นะเขาเขาชอบ นะ อาหารว่างเขา กินข้าวกินอะไรอิ่มก็จะมานั่งดูจิ้งจกตามผนัง ดูได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอะนั่งแงนจนคอดูแล้วคอมันเคล็ดลายแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าเขาชอบ อ่ะ ได้เวลาแล้วฟ้าสาง อ้อตะวันยิ้มนะครับเอ้ยไม่ใช่พระจันทร์ยิ้ม นะตอนนี้พระจันทร์ก็อยู่ เอาลองมองนะใครสำหรับใครที่ ที่ อยู่ นะ ท่องเที่ยวอยู่ในการท่องเที่ยวอยู่หรืออยู่ในที่กว้างๆนะที่โล่งนะดูที่ว่าพระจันทร์เนี่ยมองไปทางทิศตะวัน ออก นะครับมองไปทางทิศตะวันออกนะครับ ออกด้านขวามือนิดนึงก็จะเห็นพระจันทร์ยิ้ม นะก็จะอารมณ์ดีแต่เช้า นะพระจันทร์ดวงเดียวกันไหม นะถ่ายให้ดูหน่อยนะครับสำหรับใครที่ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะ พระจันทร์ยิ้มแฉ่ง แต่กล้องไม่ดีนะครับเพราะว่าโทรศัพท์ ราคาก็แค่ สองพัน กว่าบาทนะใช้มาเกือบหลายปีแล้ว เป็นรุ่น เอ สิบ รุ่นนี้ทนนะครับ ตก เป็นร้อยๆทีแล้วยังใช้ได้อยู่แต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่อง อ่าการถ่ายภาพการอะไรพวกนี้ก็จะ drop ลงมา ไม่ค่อยชัดแล้วครับเพราะว่า ราคา สองพัน เนาะไม่เหมือนสองสามหมื่นของเขา คือ เราเป็นคนที่ค่อนข้างอย่างหนึ่งก็คือ ซุ่มซ่ามนะการใช้บางทีหล่นมาตัวมือแบบเป็นเสียดายก็เลยไม่ไม่อยากซื้อของแพง เห็นเขาถ่ายรูปกันแล้วมือถือนี่ สวยเวอร์เลย นะถ่ายลักษณะอย่างเงี้ยอย่างกล้อง นะ อ่าของเขากับของเรานี่ต่างกันเลยนะในเวลาเดียวกันด้วยสภาพนะเอามาตั้งสองอย่างของเขานี่ชัดคม เห็นสิวเลย ของเรานี่หน้ามืดตามมัว นะในมองก็ไม่ค่อยเห็นหน้าแล้วมั้ง นะไม่ได้เห็นหน้าตัวเองเพราะว่า กล้อง สองพัน กว่าบาทนะครับทำใจ ของแพงใช้ไม่เป็นครับ ตกไปนี่ใจหายแวบอันนี้ตกไปเถอะ นะใช้มาหลายปีแล้ว นะแม่นางก็บอกให้เปลี่ยนบอกว่าไม่เปลี่ยนแล้วชอบนะเครื่องนี้บึกบึนดิ นะ เอ สิบ ใช้ได้ อ่ะ ไปปั่นจักรยานด้วยกันไหม เออเดี๋ยวจะหากระต้านะใส่หลังรถแล้วก็ปั่นไป ดีเหมือนกันนะไปออกกำลังกายนั่งไปเที่ยง อ่ะเดี๋ยวกันครับ